สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเตียงนอนรุ่น P ยี่สิบ กันครับนะฮะ P ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับออปชันที่เราเห็นเลยนะครับ มีไฟนะครับ แอล อี ดี warm white นะครับ ซ้ายฝานะครับสองฝั่งมีแผ่นชั้นกระจกนะครับ แล้วก็มีช่องซ่อนของที่หัวเตียงด้วยนะครับ แล้วก็มีเสริมลิ้นชักที่ฐานเตียงนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับนี่ฮะเสริมลิ้นชักที่ฐานเตียงด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานหัวเตียงครับก็จะแบบนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ นะฮะออปชันพิเศษนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้นะครับ มีเต้ารับไฟ มีแผ่นชั้นกระจกนะครับ มีแผ่นชั้นวางของ แล้วก็มีช่องซ่อนของวิธีเปิดช่องซ่อนของเปิดอย่างนี้ครับนี่ครับ เปิดออกมาแบบนี้เลย นี่ฮะ โอเค เปิดออกมาแบบนี้แล้วเราก็เก็บของเสร็จแล้วเราก็ทำแผ่นชั้นอันนี้นะครับ ปิดเข้าไปแบบนี้เลย โอเค นี่ครับคือออปชันรุ่น P ยี่สิบ นะครับ ยังไงฝากผลงานเตียงนอนรุ่น P ยี่สิบ ของบริษัทเตียงนอนinbest เอาไว้ด้วยนะครับ